โอ้ตกตั้งแต่เริ่มทริปเลย ถึงแล้วฮะลานกลางเต็นท์ คนละ หนึ่งร้อยบาท ผมเดินทางมาถึงนะฮะ ร้านกาแฟตรงสามแยกปากทางขึ้นดอยอินทนนท์ฮะ ทางที่เลี้ยวซ้ายไปน้ำตกมายาแล้วตรงไปจะไป ดอยอินทนนท์ฮะ เลยแวะ หากาแฟกินฮะเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายฮะ เอาเอสเย็นแก้วหนึ่งครับ หวานปกติ ครับผม ร้านกาแฟร้านนี้ฮะอยู่ตรงซ้ายมือตรงสามแยกพอดีฮะและที่สำคัญฮะ กาแฟสดร้านนี้แก้วละสามสิบห้าบาทฮะ ราคาดีมากเลยครับผม ครับผมขอบคุณครับ อ๋อผมอยู่เชียงใหม่นี่แหละครับ ฝนตกฮะอยู่ดีๆแดดจ้าอยู่ดีๆจู่ๆฝนก็ตก ไปครับเดินทางต่อครับผม ฝน ฝนหยุดแล้ว ซานิดๆ หลังจากที่ผมนั่งพักจนฝนซาฮะฝนหยุดตก เล็กน้อยฮะผมก็ออกเดินทางต่อฮะ โดยใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าฮะเส้นทางที่จะขึ้นดอยอินทนนท์ฮะ นี่เราผ่านด่านแรกมาแล้วฮะอ่าไม่ต้องจ่ายเงินนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผ่านด่านที่สองอีกก็ไม่ต้องจ่ายเงินฮะเพราะจุดหมายในวันนี้ของเราฮะ จะไปบ้านป่าบงเปียงฮะ ที่อยู่ในอำเภอแม่แจ่มฮะ ซึ่งไม่ต้องเสียค่าเข้าอุทยานใดๆทั้งสิ้นครับผม ในช่วงเวลาที่ผมเดินทางนี้นะฮะเป็นช่วง ฤดูฝนฮะ ช่วงต้นของฤดูฝนพอดีฮะช่วงนี้ฝนตกอยู่ตลอดฮะตกวันเว้นวันนะ แล้วก็ บ้านป่าปงเปียงฮะตอนนี้เขาเริ่มปลูกข้าวแล้วฮะดูจากในเพจของหมู่บ้าน หลายๆที่ฮะก็ เริ่มปลูกข้าวเกือบเต็มพื้นที่แล้วฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูฮะว่า บรรยากาศฤดูฝนฮะของวิวนาขั้นบันได จะเป็นอย่างไรครับผม การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ช่วงฤดูฝนฮะก็ต้องทำใจไว้หน่อยฮะเพราะว่า เปียกแน่นอนครับผม แต่ข้อดีของการได้ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝนฮะ มันสดชื่นฮะเหมือนเราได้ขี่รถเล่นตากฝนตอนสมัยเด็กๆฮะได้ย้อนวัยกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ จากร้านกาแฟฮะผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝนมาเรื่อยๆฮะ ขี่มาประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับ ฝนก็เริ่มตกหนัก ตกแรงเรื่อยๆฮะไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยครับ เดี๋ยวเราอาจต้องหาศาลาระหว่างทางฮะ แวะพักให้ ฝนซาอีกสักนิดนึงฮะ จอดพักสักหน่อยฮะ ก่อนออกจากบ้านฮะแดดแรงมาก มาถึงทางขึ้นดอยอินทนนท์โอ้โหฝนตก ไม่รู้วันนี้ จะกางเต็นท์ได้ป่ะฮะยังไงก็ลองไปดู ไปต่อครับ พอฝนเริ่มซาฮะผมก็ออกเดินทางต่อฮะ จากตรงที่ผมแวะพักฮะตรงบ้านแม่กลางหลวงฮะจากตรงนี้ฮะน่าจะใช้เวลาอีกไม่เกินสี่สิบนาทีฮะจะถึงจุดหมายของเราฮะหมู่บ้าน ป่าบงเปียงครับผม สำหรับเส้นทางที่ไปหมู่บ้านป่าบงเปียงฮะพอเราผ่านด่านที่สองฮะด่านทางขึ้นยอดดอยอินทนนท์ฮะ ให้เราเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอแม่แจ่มฮะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณ ไม่ถึงสิบห้านาทีฮะจะมีป้ายบอกระหว่างทางฮะ ทางไปหมู่บ้านป่าบงเปียงครับ การเดินทางไปหมู่บ้านป่าบงเปียงฮะทุกวันนี้ไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วฮะ แต่ก่อนนี่คือเขายังไม่ได้เทถนนคอนกรีตฮะก็ต้อง ลัดเลาะเป็นเส้นทางที่ยากลำบากมากฮะ และยิ่งปัก จี พี เอส ผิดฮะก็ยิ่งพาไปอีกเส้นทางหนึ่งฮะเป็นเส้นทางที่ ที่ยากลำบากมากฮะในฤดูฝนแบบนี้ครับ ผมใช้เวลาขี่รถไม่นานมากฮะก็มาถึงหมู่บ้านป่าบงเปียงฮะพอถึงสามแยกให้เราเลี้ยวซ้ายฮะ อ่าจะมีลานกางเต็นท์ฮะเป็นลานกางเต็นท์ของ บ้านระเบียงนาฮะ เป็น ลานกางเต็นท์ แห่งแรกฮะและแห่งเดียวของหมู่บ้านป่าบงเปียงฮะ เพราะว่าหมู่บ้านป่าบงเปียงส่วนใหญ่แล้วฮะทั้งหมดฮะ เขาจะทำโฮมสเตย์ฮะ จะไม่มี จะไม่มีลานกางเต็นท์ให้กางฮะ สำหรับสายแคมปิ้งแล้วฮะที่นี่ฮะคือที่เดียวฮะ ของหมู่บ้านป่าบงเปียงฮะที่เราสามารถ ชมบรรยากาศวิวนาขั้นบันไดฮะ ที่เขาว่าสวยที่สุดในประเทศไทยครับผม เหมาลานนะวันนี้ ถึงแล้วฮะลานกลางเต็นท์ คนละ หนึ่งร้อยบาท บ้านระเบียงนาคาเฟ่ ตัวผมฮะเดินทางมาถึงลานกลางเต็นท์ฮะในวันที่ไม่มีเต็นท์กลางอยู่สักหลังฮะ ไม่มีผู้คนนะฮะ ก็เดินสำรวจดูบรรยากาศจุดกลางเต็นท์ฮะ ว่าพอจะกางได้หรือเปล่าครับ พอสำรวจดูสักพักฮะก็ได้เจอเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งฮะโดยบังเอิญครับ
น้ำครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากกรุงเทพครับ
โอ้ เยี่ยมเลย
คือไปนอนไอ้ดอยขุนตาลมา
อ๋อไอเอาเอารถ มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ใช่ไหม
คิดได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
มัน
ผมนึกว่าเขาไปแต่ไอรถไฟ
มันมีมันมีอยู่สี่สี่ห้าจุดอะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่จุดที่สองขึ้นไปต้องเอารถจอดแล้วก็เดิน
อ๋อ
ครับ
เราไปพักอะไรยอยอไหน
ละ ของผมลานไอลานชมดาวอะลานแรกเลย
อ๋อที่เขากางเต็นท์กันนะฮะ
ที่เขาให้ให้นอนกลางเต็นท์ตรงนั้น
อ๋อฮะ แล้วก็รถอ่ะรถอะจอดตรงไหน
รถก็จอดตรงนั้นได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
โอ้ผมไม่เคยรู้นะว่าเขาเอาเอาแต่ไอ รถไฟขึ้น
อ๋อบางบางคนมาจากกรุงเทพอะขึ้นรถไฟแล้วก็ลงงั้นแล้วก็เดินขึ้นไป
ใช่ใช่ฮะ
ครับ
ผมผมไม่รู้ว่าเขาเอารถมอ
อ๋อมอ
มอมอเตอร์ไซค์ไปได้
มอไซค์อะมันขึ้นไป จุดที่สองหรือไงอ่ะไปจอดแล้วเราก็เดินไปอีกโลนึงก็จะเจอลานกางเต็นท์
อ๋อฮะ
จุดจุดที่สามหรือไงไม่รู้
ไม่เคยเอามอเตอร์ไซค์ไปเลย <laughs> เออเออ โดนฝนมาเหมือนกันใช่ไหม
โดนมา
ไอ้ตรง
ตรงทางขึ้นเนี่ยครับ
ทางขึ้นดอยนี่เนาะ
ครับ
ผมก็โดนตรงทางขึ้นดอยนี่แหละ
แต่ยังร้อนเลยกว่าขับมาถึงเนี่ย มาโดนฝนแถวนี้ หัวเจ็ดร้อยเลยอะ มาวันนี้เลย ถ้าวันธรรมดาน่าจะถูก
ราคานี้ส่วนใหญ่หัวหัวละเจ็ดร้อย
เสาร์อาทิตย์ ถ้าวันธรรมดาน่าจะ สี่ห้าร้อย
เหรอฮะที่นี่เหรอฮะ
เป็นทุกที่อะครับ
อ๋อเหรอเองเขาบอกก็เจ็ดร้อยเท่ากันนะ
เหรอ
ฮะ หลังจากคุยกับเพื่อนใหม่สักพักฮะก็ได้ความว่าเดี๋ยวเขาจะไป หาโฮมสเตย์ของชาวบ้านพักฮะเพราะกลัวว่าฝนจะตกคืนนี้ฮะแล้วก็พื้นดินมันแฉะฮะ ไม่เหมาะฮะสำหรับการแคมปิ้งฮะ แต่สำหรับผมแล้วฮะผมตั้งใจมากางเต็นท์ในฤดูฝนฮะ ถ้าฝนตกก็อยากมานอนฟังเสียงฝนฮะแล้วก็เตรียมตัวมาดีพอสมควรครับสำหรับทริปนี้ สรุปแล้วฮะลานกางเต็นท์ตรงบ้านระเบียงนาฮะ ผมก็กางเต็นท์อยู่เพียงหลังเดียวฮะเรียกว่าเหมาลานฮะ มันเป็นการกางเต็นท์ในฤดูฝนฮะ ซึ่งแตกต่างจากการกางเต็นท์ในฤดูหนาวอย่างสิ้นเชิงครับ
กางเต็นท์เรียบร้อยฮะ ดีหน่อยฝนไม่ตก
แต่ก็มีเมฆครึ้มๆเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำฮะ ห้องน้ำจะอยู่ใกล้กับลานกางเต็นท์เลย ห่างลานกางเต็นท์ประมาณสิบเมตร ห้องน้ำมีอยู่สี่ห้อง เป็นแบบนั่งยองหมด ห้องอาบน้ำ ห้องแรกก็จะเป็นชักโครก แบบนั่งได้ ตรงจุดชมวิวฝั่งบ้านพักฮะ ของระเบียงนา โฮมสเตย์ จากจุดกางเต็นท์ของผมฮะผมก็เดิน มาอีกฝั่งหนึ่งฮะ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับที่ผมกางเต็นท์อยู่ตรงนู้นฮะที่ผมที่เห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นฮะ
โอ้ ลงไป
เป็นเต็นท์ของผมที่กางอยู่เพียงหลังเดียวฮะ ผมเลยเดินมาอีกฝั่งฮะฝั่งที่พักที่มีโฮมสเตย์ของบ้านระเบียงนาฮะ มาเพื่อดูวิวฮะถ่ายรูปฮะ โดยส่วนตัวแล้วฮะ มุมมองจากตรงนี้ฮะ ผมว่าวิวที่มองจากตรงนี้ของบ้านระเบียงนามองไปเห็น ตรงจุดกลางเต็นท์ฮะ เป็นวิวที่สวยที่สุดแล้วครับมุมนี้ฮะ ถ้าใครมาก็มาถ่ายรูปได้ฮะ พอช่วงเวลาเย็นฮะ หลังจากอาบน้ำอาบท่าฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ ผมมา enjoy ฮะกับตัวเองครับ นั่งซึมซับบรรยากาศฮะ นั่งดื่มด่ำไปกับเครื่องดื่มแล้วก็ landscape ที่อยู่ตรงหน้าฮะ จริงๆแล้วทริปบ้านป่าบงเปียงเนี่ยฮะ ผมเกือบจะไม่ได้มาแล้วฮะ ผมมีความคิดแปลกๆเข้ามาฮะ คือ บ้านป่าบงเปียงนี่มันเป็นสถานที่ที่มันฮิตฮะ พอมันฮิตแล้วฮะ แล้วก็ผมก็เคยมาแล้วฮะ ก็มีความคิดว่าอะไรที่ฮิตฮิตฮะ ก็เลยไม่อยากจะมาฮะ อยากไปสถานที่ที่ยังไม่ฮิต หรือ ไม่ค่อยมีคนรู้จักฮะ อ่า มันเป็นความคิดที่แปลกๆเข้ามาฮะ แต่พอตัวผมเองได้มาในสถานที่ที่ฮิตฮะ แต่กับลานกลางเต็นท์ตรงนี้ฮะ ผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นฮะ อ่า ผมก็ยัง enjoy กับบรรยากาศเหมือนเดิมฮะ อ่า อาจเป็นเพราะว่าตรงลานกลางเต็นท์ฮะ วันนี้มันไม่มีผู้คนฮะ ในความฮิตของสถานที่ฮะ ของบ้านป่าบงเปียงฮะ อ่า มันก็เลยทำให้ ตรงนี้ฮะ ตรงที่ผมอยู่อะ มันไม่ได้ดูวุ่นวายฮะ อย่างที่ใครๆหลายคนคิดไว้ฮะ ผมคิดว่ามันมีหลายๆคนฮะ ที่มีความคิดแบบผมฮะ ไม่อยากเที่ยวในสถานที่ที่มัน มันฮิตฮะ มันแมสมากฮะ อยากไปในสถานที่ที่ ไม่ค่อยมีใครรู้จักฮะ ไปในสถานที่ที่ สดใหม่ครับผม แต่ความรู้สึกแบบนั้นฮะ มันใช้ไม่ได้กับสถานที่แห่งนี้ฮะ บ้านระเบียงนาป่าบงเปียงฮะ เป็นสถานที่ที่ เรามองเห็นวิวนาขั้นบันไดฮะ ที่ใครหลายคนพูดว่า มันสวยที่สุดในประเทศไทยครับ ตัวผมตื่นมาในเช้าที่ท้องฟ้าสดใสฮะ เมื่อคืนฮะ ก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยฮะ ปรอยๆฮะ พอตอนเช้านี่คือท้องฟ้าสดใสมากฮะ มองเห็นทะเลหมอกอยู่ไกลๆฮะ และเป็นอากาศที่เย็นสบายมากเลยครับผม มันเป็นบรรยากาศของตอนเช้าที่เงียบสงบอะ เหมือนผมอยู่คนเดียวทั้งทั้งดอยอะ โอ้ โคตรดีเลยฮะ ผมคิดไม่ผิดจริงๆฮะที่ ตัดสินใจมา ที่นี่อีกครั้งฮะ บ้านป่าบงเปียงฮะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในความทรงจำของผมฮะ ที่ผม มาครั้งใดฮะ ความรู้สึกมันไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้งฮะ และกับความรู้สึกของเช้าวันนี้ฮะ มันก็แตกต่างกันออกไปครับ มันเป็นบรรยากาศของความเงียบฮะ เป็นความเงียบที่สดชื่นฮะ ความเงียบที่ผมได้ยินเสียงเต้นของหัวใจฮะ ด้วยความกระปรี้กระเปร่าฮะ เหมือนตัวเองได้รับพลังฮะ จากสิ่งแวดล้อมจากสถานที่ตรงหน้าฮะ รับมันไปเต็มๆครับผม ตอนนี้เก้าโมงสามสิบฮะ เรียบร้อยเก็บของ เดินทางกันต่อฮะ เดี๋ยวว่าจะไปกางเต็นท์แถวอำเภอแม่แจ่ม กำลังมาเลยตอนนี้ ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบห้าฮะ ผมกำลังออกจากจุดกางเต็นท์ บ้านระเบียงนา เดินทางต่อฮะ ถ้าชอบคลิปการเดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งโดยมอเตอร์ไซค์แบบนี้ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฮะ กดติดตาม Age Journey ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้วิวสวย